สวัสดีครับ มาดูอุณหพลศาสตร์ต่อนะครับ อุณหพลศาสตร์คราวนี้คลิปนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีจลน์ของแก๊สนะครับ ทฤษฎี จลน์จลน์ก็คือจลนะนะคือพลังงานจลน์นั่นแหละนะครับ ทฤษฎีจลน์ของแก๊ส เขียนเป็นภาษาไทยก็จะเป็นก๊าซนะครับ ทฤษฎีจลน์ของก๊าซนะครับ ก็พูดถึงก๊าซนั่นแหละ แต่ว่าวิธีที่ดีคือเริ่มจากก๊าซที่มันง่ายที่สุดเขาเรียกว่าก๊าซในอุดมคตินะครับ ก๊าซที่เป็นอุดมคติในปริมาตรในภาชนะที่มีปริมาตร V นะ สมมุติว่ามีปริมาตรเป็น V นะครับ มีก๊าซอยู่ข้างใน นะครับ มีก๊าซอยู่จำนวนมวลของก๊าซรวมกันนี่เป็น M แล้วกันนะครับ เป็นมวล เป็นแมสของก๊าซทั้งหมดรวมกันเป็น M มีปริมาตรเป็น V เนาะ แล้วก็กำหนดให้แก๊สเนี่ยเป็นแก๊สในอุดมคติเรียกว่า ideal ideal gas เนาะ ก็คือยังไงก็คือมันเป็นอิสระต่อกันนะ แต่ละอนุภาค หรืออะตอมหรือโมเลกุลของแก๊สเนี่ยเป็นอิสระ คำว่าเป็นอิสระต่อกันก็คือไม่มีแรงยึดเหนี่ยวหรืออะไรระหว่างกันนะครับ ต่างอันต่างเคลื่อนที่ไปก็จริงนะ แต่ละอันนะเคลื่อนที่ไปแบบสเปะสปะนะครับ เคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่ไปเนี่ย เคลื่อนที่ไป เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะ เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆเป็นเส้นตรง แบบสเปะสปะไปนี่แหละนะครับ โดยที่ไม่มีแรงที่กระทำระหว่างอนุภาคกันนะครับ แล้วก็พลังงานจลน์ เฉลี่ยของแต่ละอนุภาคเนี่ยให้เท่ากันเนาะ พลังงานจลน์เฉลี่ย พลังงานจลน์ทั้งหมดเนาะ พลังงานจลน์ทั้งหมด พลังงานจลน์เฉลี่ยเนี่ยเท่ากัน นะครับ ก็คือตัวพลังงานจลน์หารด้วย จำนวนอนุภาคทั้งหมด สมมุติว่า ในแมสในแก๊สทั้งหมดเนี่ยมีอนุภาคเป็นจำนวนอนุภาคเป็น n เนาะ จำนวนอนุภาคเป็น n อันนี้คงเท่ากันเสมอนะครับ มันทุกอนุภาค แล้วก็แต่ละอะตอมนะฮะเหมือนกันให้มัน homogeneous เหมือนกัน เหมือนกันทุกอันนะครับ เท่ากัน ปริมาตรของไอ้แก๊สเนี่ยให้มันน้อยมากเมื่อเทียบกับ V นะ ปริมาตรของแก๊สแต่ละอะตอมเนี่ย ปริมาตรแต่ละอะตอมหรือโมเลกุล น้อยมากเลยเมื่อเทียบกับ V นี่นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญสำหรับก๊าซในอุดมคติก็คือว่า มันจะเคลื่อนที่ไปเป็นเส้นตรงเรื่อยๆจนกว่ามันจะเปลี่ยนทิศทางก็ต่อเมื่อมันชนเข้ากับ อนุภาคด้วยกันเอง หรือมันชนเข้ากับผนัง ชนผนังบ้าง นะบ้างนะ บ้าง แต่ว่าทุกครั้งที่มันชนเนี่ยมันจะเป็นการชนแบบยืดหยุ่น ชนแบบยืดหยุ่น นะชนแบบยืดหยุ่นก็คือชนแบบที่ถ่ายเทพลังงานให้กับให้กันทั้งหมดนะไม่สูญเสียพลังงานอันนี้เป็น ideal gas นะครับที่เรา มาดู คราวนี้ลองมาดูลึกอีกสักหน่อย ในขณะที่ไอ้แก๊สนี่มันวิ่งไปชนนะปึ้ง ชนผนังนะครับชนผนังตึ้ง อะไรเปลี่ยนครับชนผนังหรือชนกันเอง สิ่งที่เปลี่ยนก็คือทิศทางใช่ไหมทิศทางเปลี่ยน ทิศทางเปลี่ยนความเร็วเฉลี่ย v อ่าตรงนี้ให้มันเท่าเดิมใช่ไหมวิ่งไปทิศทางเปลี่ยนเพราะฉะนั้นแก๊สแต่ละอันก็อาจจะวิ่งแบบนี้ วิ่งปื้อเป็นเส้นตรงไปเรื่อยครับปั้ง ปั้ง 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 ปั้งแล้วแต่ปั้ง ปั้งไปเรื่อยๆครับแล้วแต่ ชนไปแบบนี้ ทุกๆครั้งที่มันชนเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนก็คือโมเมนตัมเปลี่ยน เดลต้า P ส่วนเดลต้า T เนี่ยโมเมนตัมเปลี่ยน เดลต้า P ส่วนเดลต้า T ก็คืออะไรครับ ก็คือแรงนั่นเอง นึกถึงกฎข้อที่สองของนิวตันจำได้ไหม F เท่ากับเดลต้า P ส่วนเดลต้า T อันนี้แหละครับ แล้วถ้าเราเอาไอ้ คิด เทียบกับ พื้นที่ A พื้นที่ผิว พื้นที่ A นะครับถ้าถ้าเราวาดสมมติสามมิติเนาะ เนี่ย อันนี้มีแก๊ส แก๊สวิ่งชนผนังอันนี้เป็นพื้นที่ A เนี่ยสมมตินะ พื้นที่พื้นที่ A เราเอาตัวนี้มานิยาม เราจะได้ F เรียก P นี้ว่า เป็น pressure นะครับเป็น pressure P ตัวนี้คือ pressure ขนาดของแรงแรงที่มันกระทำกัน กับอันนี้เป็นความดัน ความดันนั่นเองนะหรือตรงนี้ถ้าเป็นเวกเตอร์เป็นแรงดัน ในความดัน หรือ pressure เพราะมีความดันเป็น P มีปริมาตรเป็น V มีมวล M มีจำนวนอะตอมหรือจำนวนโมเลกุลเป็น N นะในแก๊สเนี่ย นะครับ สมมุติเอาเรื่องง่ายๆแบบนี้แหละเอาง่ายที่สุดแบบนี้ไม่มีการอำเรระหว่างแก๊ส คราวนี้มาลองพิจารณาดูทีละเคสคราวนี้ถ้าเกิดว่าเรา ลดปริมาตรลง ให้มันเล็กๆนะ ลดปริมาตรลงมันเล็กๆนะครับ แล้ว M เนี่ยเท่าเดิมนะ ปริมาตรลดลง M เท่าเดิม ก็คือ มวลของแก๊สเนี่ยเท่าเดิมเท่าเดิมปริมาตรเล็กแสดงว่าถูกขังมันจะแออัดใช่ไหมครับ พอมันแออัดแล้วเกิดอะไรขึ้นครับมันก็ชนกันบ่อยขึ้น ชนผนังบ่อยขึ้น ใช่ไหมมันก็วิ่งปึ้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 ง ผนังบ่อยขึ้นนะครับ ดูเทียบไปพร้อมๆกันเลยถ้าอีกอันนึงเราทำปริมาตรให้มันใหญ่ๆใหญ่ขึ้น นะ ปริมาตรใหญ่ขึ้นแล้ว M เท่าเดิม M เท่าเดิม อันนี้ก็จะวางอยู่ห่างเลยครับ ปริมาณแก๊สก็จะอยู่ห่างเลยใช่ไหม กว่ามันจะวิ่งไปชนวืดปึ้ง วืดปึ้ง วืดปึ้ง ปึ้ง แต่อันนี้คนปึ้ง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  จำนวนการชนเนี่ยมันมันมัน มันเอ่อ เป็นยังไงมันบ่อยกว่า นั่นหมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงไอโมเมนตัมบ่อยกว่าเพราะอะไรเพิ่มขึ้นครับ ไอเนี้ย P เพิ่มขึ้น ความดันเพิ่มขึ้น นะจำนวน N ยังเท่าเดิมนะมวลรวมก็เท่าเดิม P เพิ่มขึ้นปริมาตรลดลง P เพิ่มขึ้นอันนี้ปริมาตรเพิ่มขึ้น จำนวนที่มันชนผนังชนอะไรกันเนี่ยผนังที่มันเกิดแรงดันเนี่ยมันก็ลดลงแสดงว่า P เนี่ยลดลงเห็นไหมครับ M เท่าเดิม N เท่าเดิม นะ อันนี้เราให้ T อุณหภูมิของแก๊สเนี่ยเท่าเดิมด้วยนะ อ่ะโอเคนะสมมตินะ ให้ T เท่าเดิมด้วย T เท่าเดิม T ของแก๊สเนี่ยเท่าเดิมด้วย สังเกตปรากฏการณ์นี้ถ้า V ลดลง P เพิ่มขึ้นถ้า V เพิ่มขึ้น P ลดลงเนี่ยเขาสามารถเขาเขียนเป็นความสัมพันธ์แบบนี้ครับ ในกรณีที่อุณหภูมิและมวลของแก๊สเนี่ยคงที่ เราจะได้ P นะครับ แปรผันแบบผกผันกับ V หรือบางคนจะเขียนว่า V แปรผันกับแปรผันกับ P ก็ได้ นะครับ หรือเขียนเป็นสมการก็เป็นอะไร P เท่ากับ K ส่วน V ใช่ไหมหรือ พี วี เท่ากับ K K นั่นเอง หรือ พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง นั่นเองครับ อันนี้ก็คืออะไรครับ ก็คือกฎของบอย ที่เราเคยเรียนตอน อ ที่เราเรียนตอนมัธยมกฎของบอยนะครับ คราวนี้มาดูต่อสักหน่อย นะ แล้วถ้าเกิดปริมาตรคงที่ล่ะแล้วอุณหภูมิเพิ่มขึ้น จะเกิดอะไรขึ้น ปริมาตรคงที่นะ ปริมาตรเท่าเดิม สมมุติปริมาตรเท่าเดิม ปริมาตรเท่าเดิม นะครับ ปริมาณแก๊สก็ M ก็เท่าเดิมนะ N เท่าเดิม แมสมวลของแก๊สเท่าเดิม ปริมาตรเท่าเดิมครับไม่เพิ่มไม่ลด แต่ เพิ่มอุณหภูมิเข้าไปเอาไฟไฟเผาเข้าไปครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เวลาไฟเผาขึ้นอะไรเพิ่มขึ้นก็พลังงานจลน์ของไอ้นี้เพิ่มขึ้น K เพิ่มขึ้นครับพลังงานจลน์เพิ่มขึ้นใช่ไหม พลังงานจลน์เฉลี่ยหรือพลังงานจลน์ต่อ n เนี่ยพลังงานจลน์ต่อ n เนี่ย หรือพลังงานจลน์เฉลี่ยเนี่ย มันก็เพิ่มขึ้นใช่ไหม พลังงานจลน์เพิ่มขึ้นพลังงานจลน์คืออะไรครับหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองก็คือ V เพิ่มขึ้น ใช่ไหม V เพิ่มขึ้น V ด้วยเป็น V เฉลี่ยก็เรียก วี อาร์ เอ็ม เอส นะครับ วี อาร์ เอ็ม เอส หรือหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี อาร์ เอ็ม เอส เนี่ยเพิ่มขึ้น V เพิ่มขึ้นอันนี้เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้น V เท่าเดิมนี่เพิ่มขึ้น พอเพิ่มขึ้นปุ๊บชนใช่ไหมชนบ่อยขึ้นใช่ไหมวิ่งเร็วขึ้น วิ่งเร็วขึ้นชนบ่อยขึ้นวิ่งเร็วขึ้นชนกันมากขึ้นการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมเพิ่มขึ้นเร็วขึ้นก็แสดงว่าอะไรครับ P เพิ่มขึ้น ใช่ไหม P เพิ่มขึ้น P เพิ่มขึ้นเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้น ใช่ไหม P เพิ่มขึ้นอุณหภูมิเพิ่มขึ้น นะครับ อ่าเพราะฉะนั้น ถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเนี่ย V ปริมาตรเท่าเดิมเนี่ย T เพิ่มขึ้นกับ P P ก็เพิ่มขึ้นตามแสดงว่า ถ้าปริมาตรเท่าเดิมเนี่ย P กับ T เนี่ยมันแปรผัน แปรผันตรงกันครับ ใช่ไหมแปรผันแบบตรงกัน เราจะได้ P เนี่ยแปรผันกับ V อ้าวไม่ใช่แปรผันกับ T แปรผันกับอุณหภูมิ T หรือ P เนี่ยก็คือ ถ้าปริมาตรคงเดิมนะ ก็มันก็คือแปรผันกับ พลังงานจลน์นั่นเอง พลังงานจลน์ แล้วก็ถ้าเรามองเป็นพลังงานจลน์มวลเท่าเดิมนะอันเนี้ย ก็แปรผันนี้เท่านั้นเท่ากันนะครับ ตรงนี้สามารถเขียนเป็นสมการได้เป็นอ ขอเลื่อนขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับ ได้เป็น P เท่ากับ เค อี อ่าส่วน n เนาะ ส่วน n นะครับหรือ อันนี้บอก t ก็เป็น t ส่วน n ก็ได้ นะครับ เอาเป็น k นี่นะโอเค โอเค ส่วน n แล้วก็ค่าคงตัว k นะ v มันคงที่ถ้าใส่ v เข้าไป v ก็เป็นค่าคงตัวใช่ไหมก็คูณ v เข้าไปก็เป็นค่าคงตัวเพราะฉะนั้น เราสามารถเขียน พี วี ที่มันแปรผัน เป็น k ตัวใหม่ นะ เป็น k ตัวใหม่อาจจะเป็น เค สอง นะ แปรผันกับ เค อี พลังงานจลน์ นะแปรผันกับพลังงานจลน์ ที่เพิ่มขึ้นนะครับ n นี่ก็คงที่ใช่ไหมแปรผันกับพลังงานจลน์ที่เพิ่มขึ้นเป็นค่าคงที่ เค สอง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ค่าคงที่ เค สอง อ่า โอเค กลับมาดูคราวนี้เรามี พี วี เท่าไหร่นะ พี วี ของเราเนี่ยกฎของบอยของชาญเนี่ย พี วี มันคงที่เนาะ พี วี มันคงที่ แล้วก็ พี วี คงที่เนี่ยนอกจากมันคงที่แล้วมันเราจากที่พิจารณาแบบเนี้ย พี วี มันแปรผันกับพลังงานพลังงานจลน์ด้วยนะครับ พลังงานจลน์ด้วย ในกรณีนี้ลองพิจารณาอีกอันหนึ่งถ้า T เพิ่มขึ้น ถ้า T เพิ่มขึ้น T ก็จะแปรผันกับ เค อี เนาะ ดู step นี้นะ T เพิ่มขึ้น เค อี เค อี เฉลี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วย T เพิ่มขึ้น เค อี เฉลี่ยเพิ่มขึ้น เค อี เฉลี่ยก็คือ ไอพลังงาน จลน์ นะครับหารด้วยพลังงานจลน์ทั้งหมดนะ หารด้วยจำนวนของอะตอมหรือจำนวนโมเลกุลนะหรือตรงนี้อาจจะเขียนเป็น ย้ายขึ้นมานะครับเป็น K สาม เค อี นี่ เค อี ก็คือพลังงานจลน์นะ เห็นไหมถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นพลังงาน พลังงานจลน์เพิ่มขึ้น นะอุณหภูมิเพิ่มขึ้นพลังงานจลน์เพิ่มขึ้นพลังงานจลน์เฉลี่ยของอิเล็กตรอนนะนะก็คือพลังงานจลน์ต่อจำนวน นี้นั่นเองหรือย้ายขึ้นมาก็จะเป็น เค อี เอา เค อี ไปแทนในสมการนี้นะดูดิ ได้อะไร พี วี เท่ากับ เค สอง เค สอง คูณ เอ็น ที ส่วน เค สาม ย้ายข้างเร็วๆหน่อยอันนี้ก็ให้เป็น K ใหม่เป็น เค สี่ ไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ พี วี เท่ากับ เค สี่ เอ็น ที เนี่ย เค สี่ เอ็น ที นะครับ ไอตัว เค สี่ ไอตัวนี้แหละครับที่เรา เรียกว่า มันเป็น ค่าคงที่ของโบสมาน นะครับค่าคงที่ของโบสมานมันก็คือ พี วี เท่ากับเขียนเป็น K ธรรมดานะ พี วี เท่ากับ เค เอ็น ที พี วี เท่ากับ เค เอ็น ที อันนี้คือกฎของแก๊ส นะ พี วี เท่ากับ เค เอ็น ที เมื่อ N คืออะไร N คือจำนวนอะตอมหรือจำนวนโมเลกุลของแก๊สนะครับ K อ่าในก็คือค่าคงที่ของโบสมานอันนี้เท่ากับ หนึ่งจุดสามแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบยี่สิบสาม จูล per เคลวินนะจูล per เคลวิน นี่นะกฎ ของแก๊ส กฎของก๊าซตัวเนี้ยสมการเนี้ยนะครับ ลองดูลองดูนี่ พี่นาดูถ้าเกิดว่าเราย้าย T ลงมาข้างล่าง พี วี ส่วน T เท่ากับเท่าไหร่ครับ เค เอ็น K คือค่าคงตัว N ก็คือ ใน mass เท่ากันใช่ไหมในจำนวน อันนี้เท่ากัน N จำนวนอนุภาคหรืออิเล็กตรอนอิเล็กตรอนเท่ากันมวลเท่ากันอันนี้ก็คือค่าคงตัวนั่นเองเพราะฉะนั้น เราสามารถเขียน สถานะเนี่ยมันคงที่ถูกไหม ค่าคงที่เพราะ พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ส่วน ที สอง ได้เลยเพราะว่ามันคงที่ไงไม่เปลี่ยน นะ ไม่เปลี่ยนคงที่ ส่วน ที สอง เนี่ยอันนี้คือการรวมกฎของ ก๊าซต่างๆเข้าด้วยกันครับ กฎของก๊าซมีอะไรบ้างก็กฎของบอย กฎของบอยก็คืออะไร พี หนึ่ง อ่า วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ใช่ไหม หรือ P เนี่ยแปรผันแบบผกผันกับ V อันนี้กฎของบอย กฎของชานบอกว่าไง P อ่า แปรผันกับอุณหภูมิใช่ไหมแปรผันอุณหภูมิในเมื่อปริมาตรคงที่ หรือ พี หนึ่ง ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง เอ ที สอง นั่นเองนะครับ มีอีกกฎหนึ่งกฎของลูกแซกใช่ไหมก็บอกว่า V ถ้าความดันคงที่ V ก็จะแปรผันตรงกับอุณหภูมิ แปรผัน ถ้าความดันคงที่นะ ถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้น V ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย T หนึ่ง V หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ที สอง นะครับ วี สอง ที สอง ก็เหมือนกันครับรวมแล้วก็จะได้สูตรนี้สูตรเดียวนั่นแหละนะครับเป็นการรวมกฎของแก๊สนะครับหรือถ้าเกิดว่า มีรู้ความดันรู้ปริมาตรนะครับ ต้องการหาอุณหภูมิ แล้วก็รู้แมสนะรู้รู้จำนวน โมเลกุลของมันเนี่ย หรือจำนวนอะตอมของมันแล้วก็สามารถหาอุณหภูมิตรงนี้ได้นะครับ โอเคนะไอ้กฎนี้สามารถเขียนในรูปของ โมล โมลได้ด้วยนะครับรู้จักโมลไหม นะครับ โมล โมลเนี่ยคานคานที่อยู่ในคานอะคาเดมี่นะเขาเปรียบเทียบโมลมันก็เหมือน อ่า เป็นเป็นชื่อหน่วยอ่ะชื่อจำนวนที่เราตั้งขึ้นมาให้ ให้มันสอดคล้องกันอย่างเช่นอ่าโหลอย่างเงี้ยโหลอะไรอ่ะโหลไข่หนึ่งโหลอย่างเงี้ย ไข่หนึ่งโหลคือสิบสองฟองถูกไหมงั้นก๊าซหนึ่งโมลก๊าซหนึ่งโมลคืออะไรก๊าซหนึ่งโมลคือ ก๊าซอ่า อ่าที่มี จำนวน อะตอมเท่ากับเลขอวกาโดเขาเรียกว่าเลข เอ็น เอ เอ็น เอ นะ อวกาโดก็คือ หกจุดศูนย์ สองสอง คูณสิบ กำลัง ยี่สิบสาม อะตอม นะครับอันนี้ก๊าซหนึ่งโมลนะ ก๊าซหนึ่งโมล ยี่สิบสาม อะตอมต่อโมลนั่นเอง หนึ่งโมลนะครับ ซึ่ง ในตารางธาตุเนี่ยธาตุที่เราเอาเป็นมาตรฐานเลยนะ ในหนึ่งกรัมเนี่ยหนึ่งกรัม ของคาร์บอนนะครับคาร์บอนสิบสองเนี่ยเราจะให้ตัวเลขของมันคือสิบตัวเลขเลข atomic number มันคือสิบสองใช่ไหม มันก็คือสิบสองกรัมนะครับ สิบสองกรัม ครับ วันใน ถามว่าในหนึ่งกรัมในหนึ่งกรัมเนี่ยมันมีจำนวนอนุภาคเท่าไหร่ ก็หนึ่งกรัมเนี่ย ก็คือจำนวนอนุภาคของคาร์บอนสิบสองก็คือ หกจุดศูนย์สองสอง คูณสิบกำลังยี่สิบสามอะตอมในหนึ่งกรัมของคาร์บอนนะครับ โอเคนะอันนี้คือโมลเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรา เปลี่ยนสูตรนิดหน่อยนะ พี วี เท่ากับ เมื่อกี้เราบอก เอ็น เค ที นะอันนี้คือจำนวนอนุภาคแต่ถ้าเทียบเป็นมวลนะเราสามารถเขียนเป็น พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที เมื่อเราเปลี่ยน R เนี่ยเป็น เลขที่เขา เรียกว่า ค่าคงที่ของแก๊สค่าคงที่ของแก๊สเมื่อ N เนี่ยคือจำนวนโมล จำนวนโมลนะครับ อันนี้คือค่าคงที่ ของแก๊สนะครับมีค่าเท่ากับ แปดจุดสามหนึ่ง จูลต่อโมล เคลวิน นะครับ ต่อโมลคูณเคลวินอันนี้คือค่าคงที่ของแก๊ส นะครับซึ่ง N ก็คืออะไร N ก็คือ N ส่วน เอ็น เอ แหละนะครับ N ส่วน เอ็น เอ แล้วก็ไอ R นี่คืออะไร R R เนี่ยก็คือ อะไร เอ็น เอ คูณกับ K นะ R เอ็น เอ คูณกับ K ใช่ไหมเพราะเหมือนกับเอา เอ็น เอ ไปคูณข้างล่างข้างบนนั่นแหละนะครับ แล้วกลายมาเป็น พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที เป็นกฎของแก๊สที่เขียนอยู่ในรูปของโมล โอเค นะครับ อีกนิดนึงคง ทฤษฎีจลน์ของแก๊สที่คงไม่พิสูจน์ให้ดูนะแต่ว่าก็คงจะหยิบ พิสูจน์ก็คงยาวนิดหน่อยไปสืบค้นเองต่อแล้วกันนะครับ อีกสมการหนึ่งที่เขาใช้บ่อยที่เขาอันนี้ก็คือว่า อาร์ พี วี อันนี้สามารถใช้ได้ทั้งก๊าซทั้งของเหลวทั้งของแข็งเลยนะครับ ที่อิเล็กตรอนมันเคลื่อนเอ่อที่อนุภาคมันเคลื่อนที่เป็นแบบสุ่มนะในอะตอมนะครับ เป็นกฎของ สามารถเขียนได้เป็น พี วี เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม N เอ็ม วี กำลังสอง N M V กำลังสองนะครับ ไอ N N M V กำลังสอง เอ็ม วี กำลังสองส่วนสองก็คืออะไรก็คือพลังงานจลน์นั่นเอง ใช่ไหม เค อี เศษหนึ่งส่วนสอง M V กำลังสอง V ตรงนี้เป็น V เฉลี่ยนะ V เฉลี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเอาสองสูตรนี่ มาเทียบกันดูนะครับเทียบกันดู เราก็จะได้ สองสูตรไหนสองสูตรไหน พี วี เท่ากับ N เค ที N เค ที ของเราเนี่ยอันนี้เท่ากันนี้นะ เพราะในจับไอ้ตัวนี้เท่ากัน จับไอ้ตัวนี้เท่ากัน เราก็จะได้เท่าไหร่ เท่ากับ N เค ที เพราะ N ตัดกันเนาะปึ๊บ ฝั่งนี้ก็เป็น M V กำลังสอง เพราะฉะนั้น V ของเราก็จะเป็นเท่าไหร่ V ตรงนี้ V bar ตรงนี้เขียนเป็น V R M S เนาะ ยกกำลังสอง ก็จะเป็นเอาสามขึ้นมาคูณเอา m ไปหารใช่ไหม สาม เค ที ส่วน m ถูกไหม นั่นก็คือ V R M S ของเรา V R M S ก็คือความเร็วเฉลี่ยนะครับก็คือ V bar ที่อย่างเขียนเมื่อกี้เนี่ย ก็จะเป็น square root สาม เค ที ส่วน m นะครับนี่หา V R M S ได้จากสูตรนี้นะครับ ถ้าหาพลังงานจลน์ก็หาจากสูตรนี้ พลังงานจลน์ โดยสรุปนะครับโดยสรุป ทฤษฎีจลน์ของแก๊สที่อาจารย์อยากให้พวกเรารู้นะ ก็คือโดยเฉพาะ P V เท่ากับ N K T เมื่อ K คือค่าคงที่ของโบสมาน หนึ่งจุดสามแปด คูณ สิบกำลัง ลบยี่สิบสาม นะ หรือถ้าเขียนเป็นรูปของโมลก็เป็น พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที เมื่อ N คือจำนวนโมลนะ R อันเนี้ยเท่ากับ แปดจุดสามหนึ่ง นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือกฎของแก๊ส พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ วี สอง พี สอง กฎรวมมานะ ส่วน ที สอง แล้วก็อีกอันสุดท้ายก็คือ พี วี เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม N เอ็ม วี กำลังสองอันนี้พลังงานจลน์นะนะอันนี้พิสูจน์มาไกลหน่อยอันนี้ก็หยิบยกขึ้นมาให้เราใช้เลย ไอ้ตัวนี้ก็จะกลายมาเป็นสูตร วี อาร์ เอ็ม เอส หรือในนี้ วี อาร์ เอ็ม เอส นะครับ เท่ากับ square root สาม เค ที ส่วน M นะโอเคขอจบคลิปนี้เท่านี้นะครับสูตรนี้เอาไปใช้ สูตรนี้ไปใช้นะครับ สูตรนี้ ของแก๊สนะครับ